และหนุ่มคนนี้ก็ออกมายืนยันอีกครั้งค่ะว่าเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น นั่นก็คือนักร้องหนุ่มแห่งบ้าน AF บอยพิษณุ หลังจากมีคนตาดีแอบเห็นว่าเขาควงนักแสดงรุ่นน้องหนูนาหนึ่งธิดา ไปดูคอนเสิร์ต AF8 ด้วยกันอยู่บ่อยๆทำเอาหลายคนสงสัยว่า งานนี้หนุ่มบอยอยากจะมีแฟนเด็กเขาให้ซะแล้วค่ะ และก็ไม่รู้ว่าพอเกิดข่าวนี้จะทำให้หวานใจตัวจริงของนักร้องหนุ่มจะว่ายังไงกันบ้าง ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าโชคดีมากๆที่คนรู้ใจนั้นเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีค่ะ
ดูแล้วก็เลยพูดกับน้องไม่มีอะไรครับ ก็เล่นละครด้วยกันเรื่องวิงเจ้าเสน่ห์ครับ แล้วก็มีโอกาสได้สนิทกันพอสมควรกับน้องอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอ AF8 รอบ final อะไรเงี้ยก็เลยว่าอยากไปดูแล้วก็เลยพูดขึ้นมาในกอง และเสร็จทีนี้น้องหนูนาก็จะไปดูพอดีอะไรเงี้ยก็เออพี่บอยไปดูคอนเสิร์ตกันอะไรเงี้ยบอกเออไปดีไปดีเพราะว่ายังก็ไม่มีเพื่อนนั่งเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ไปด้วยกันครับไม่ได้มีอะไร
ข่าวว่าเหมือนจีบน้องเขาอะไรอย่างนี้
โอ้ยไม่กล้าจีบหรอกฮะอายุต่างกันเยอะ
บอยกินเด็ก
อะไรเป็นลุงกินเด็กก็เปล่าอะไรอย่างงี้ครับผมว่าถ้าผมจะกินเด็กผมจะกินเด็กกว่านี้ครับสัก15 16อะไรอย่างเงี้ยครับหนูนาใกล้20ละเยอะไปละอะไรเงี้ยไม่ฮะเป็นพี่น้องกันครับก็จริงๆแล้วน้องเขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะครับ
งงไหมคะโดนจับคู่ซะเลยอะไรอย่างนี้
ตอนแรกไม่คิดเลยนะจะเป็นข่าวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไปด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะก็ไปในฐานะพี่น้องอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงแบบโอ้โห หลังจากกลับมาบ้านอีกวันหนึ่งสองวันเป็นการไปดูคอนเสิร์ตที่ดังมากครับ อะไรนะ
ตัวจริงพี่บอยเข้าใจผิดไหมครับ
ก็ไม่เข้าใจผิดนะครับเพราะจริงๆแล้วก่อนไปเราก็ได้บอกเขาเหมือนกันบอกว่าไปดูกับน้องนะอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีอะไรไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วถ้ากุ๊กกิ๊กกันผมคงแอบไปอ่ะหรือไม่ก็ไม่ไปเลยอะไรเงี้ย
แม้แฟนสาวเขาอกเข้าใจกันสักขนาดนี้แล้วฤกษ์วิวาห์นั้นจะเมื่อไหร่กันดีล่ะคะหนุ่มบอยช่วยตอบหน่อยค่ะ
นั่นน่ะสิก็ต้องคิดมากขึ้นแล้วแหละว่าแบบ น้องเขาจะเสียหายหรือเปล่าสักพักใหญ่ครับ
เตรียมรออะไรอยู่พี่
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับไม่ได้เตรียมอะไรเลยจริงๆครับก็จริงๆแล้วการแต่งงานเป็นเรื่องของอนาคตที่ไม่มีใครรู้ ถ้าวันหนึ่งมันพร้อมมันก็ใช่เองครับแต่ถ้ามันยังไม่พร้อมมันก็คือยังไม่พร้อมไม่อยากจะไปกำหนดอะไรมันมากครับ